จุบันท่านเป็นเจ้าวาดวัดสุธรรมิการาม ท่านมีเมตตา ได้นำสิ่งของ มาช่วยเหลือพี่น้องในยามทุกข์ยาก
ขอบคุณครับ
ไม่ ของแค่นี้มันเป็นของเล็กน้อยแต่เป็นการมาให้กำลังใจกัน นะครับ นอกเหนือจากนั้นผมก็ได้มีโอกาสติดตามพระอาจารย์ที่จะมาดูแลพี่น้องทหารผ่านศึก ที่อยู่ในพื้นที่ของตำบลเขาหลวงและตำบลหนองงิ้ว ซึ่งผมมีคณะกรรมการ อยู่ในพื้นที่อยู่ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาเยี่ยม ผู้กล้ารบ ผู้ที่รักษาแผ่นดินไทยของพวกเราไว้ให้ลูกให้หลานให้พวกเราได้อยู่แบบสบาย ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมด้วยถ้าน้ำบ่ท่วมก็บ่ได้มาเนาะ <laughs> ก่อนที่จะได้รับของ ที่ท่านพระอาจารย์ พระครูปริยัติสาธรด็อกเตอร์ท่านเจ้าวาด วัดสุธรรมิการามในนามของคณะสงฆ์ ธรรมยุตจังหวัดเลยท่านเป็นรอง เจ้าคณะจังหวัด เลยด้วยวันนี้ก็ มีเมตตาเอาสิ่งของมาให้พวกเราเพื่อบรรเทาทุกข์ได้ในระดับหนึ่ง อาทิตย์ที่แล้วก็ไปที่หนองคาย ไปที่หนองคายเอาไปเยอะหน่อย เอาไปประมาณ5-6 คันรถ นะก็ไปช่วยฝั่งลาวบ้าง 1,000 ชุด ช่วยฝั่งไทยอีก 2,000 นะครับวันนี้ก็ผมได้รับข่าวจากพี่น้องทางนี้บอกว่าพี่น้องทางวังตะพุงโดยเฉพาะ หนองงิ้วในบ้านน้ำจันทร์ก็พอสมควรก็เลยเล่าให้พระอาจารย์ฟัง ก็เลยเล่าให้พระอาจารย์ฟังผมเป็นไวยาวัจกรอยู่ที่วัดของท่านด้วย เล่าให้พระอาจารย์พระอาจารย์ก็โอ้ พี่น้องได้รับความเดือดร้อน เพื่อนก็อยากเมตตา ก็เลยสั่งให้ไปแพ็คของ วันนี้ก็อาจจะได้ไม่หมดทุกคน ได้เฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มเขาเรียกว่า กลุ่มที่เดือดร้อนจริงๆ
ไปทั้ง30หลังคา
ได้30หลังคาเรือนตามที่ผอ.บนสูงว่านะครับ ในลำดับต่อไปผมก็ขอกราบนิมนต์ พระเดชพระคุณท่านพระครูปริยัติสาธร ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดเลยนะครับได้มา แผ่เมตตา <laughs> มาแผ่บุญให้กับพวกเราเนาะ กราบนิมนต์ครับ
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตพระอาจารย์ขออนุญาตพระอาจารย์นะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตพระอาจารย์แป๊บนึง
ท่าน ชน ไม่ว่าจะเป็นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านสอบต.ตลอดทั้งนักรบผู้กล้า อุบาสกอุบาสิกาที่ ประสบภัยน้ำท่วม ของบ้านน้ำจันเนาะ มื้อนี้ เหมือนได้สิเว้าเมืองเลยได้มั้ยเนี่ย มื้อนี้อาตมาพร้อม ผู้พันคำผล พันที่คำผลที่เพิ่นเว้าไป เมืองหนึ่งนี้เนี่ย ได้ข่าวว่าน้ำท่วมเมืองเลย น้ำท่วมบ้านน้ำจัน แล้วก็หลายบ้านในเขตเมืองเลยของเรา ก็เลย มีปัจจัยอยู่ส่วนหนึ่ง ที่เหลือจากไปซอยพี่น้องไทยหนองคาย ที่ผู้พันมันว่าไปซอยพี่น้องทางหนองคายอำเภอท่าบอ อันนั้นขนไปหลายนะเป็นรถบรรทุกเป็นตันๆนะ ทีนี้ก็มีปัจจัยเหลืออยู่ส่วนหนึ่งก็เลยว่าเอ๊ะ พี่น้องเมืองเลยเขาก็ถึงน้ำท่วม ก็เลยไปทางบ้านนาบอนแด ไปทางบ้านในเขตเทศบาลเมืองเลยเมื่อวานได้ไปแจ้งทางเทศบาลเมืองเลยที่เพิ่นอยู่ใกล้ ริมน้ำเลยนะประมาณ20ครอบครัว ทีนี้ก็ยังเหลืออยู่อีกประมาณเนี้ยประมาณที่เห็นเนี้ยก็เลยว่าเขาสิไปแจ้งไหน ก็เลยว่าเอ๊ะได้ข่าวว่าพี่น้องผู้พันกำผลแล้วก็พระอาจารย์ที่เพิ่นถ่ายรูปเนี่ย เพิ่นเป็นเลขาอาตมาเนี่ยว่าให้หาข้อมูล ก็เลยประสานกับทางคณะสงฆ์ทางวัดสะพุงให้ประสานทางผู้นำทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทางพี่เบิงว่า มี พี่น้องญาติโยม ที่ถึงภัยน้ำท่วมหลายน้อยสำไหนของเฮามีอยู่ซ้ำนี้ มูลค่าเข้าของบ่หลายหรอก คุณตาคุณยายแต่ว่า อยากมายาม อยากมาให้กำลังใจอยากมาเบิงเพราะว่า น้ำที่ท่วมนี่ เบิงข่าวแล้วคือรุนแรงแท้ ก็เลยอยากมาเบิงอยากมาเห็นแต่ว่ามาซื่อๆมันก็สิบ่คือว่าบ่มีของฝากของต้อน ก็เลยได้ไปจัดซื้อจัดหามาเนี่ยเป็นไข่เป็นข้าวสาร เป็นข้าวของเครื่องใช้ ก็ประมาณนึงนี่แหละ ก็คิดว่าพอเป็น ของฝากของต้อน เล็กๆน้อยๆ สำคัญก็คือว่า พระ เนี่ยอาศัยญาติโยม อาตมาก็บิณฑบาตขอเข้าญาติโยม แล้วผู้ที่มาใส่บาตรก็บ่ฮู้จักบ่เป็นพี่เป็นน้องกันหรอกเพิ่นมาแต่ไหนเพิ่นก็ใส่บาตร ได้อาศัยฉันเข้าของญาติโยมก็เลย เวลาญาติโยมลำบากเนี่ยก็เลยคิดถึงว่าเอ๊ะ เข้าที่ใส่บาตรมันอาจจะมาจากทุกหมู่บ้านก็ได้ ประมาณนี้ แล้วอีกอันนึงก็คือว่า งานของคณะสงฆ์เนี่ย ญาติโยมอาจจะบอกว่าพระมีหน้าที่อย่างใดหลักๆก็คือปริยัติปฏิบัตินะ ก็คือเรียนแล้วก็ศึกษาปฏิบัติแต่ว่ามีเป็นงานอันนึงที่เจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัดมันมีหน้าที่อยู่ก็คือ งานศึกษาปกครองเผยแพร่สาธารณูปการสาธารณสงเคราะห์อันเนี้ยคือตรงเลยว่าเป็นอย่างตั้งได้มาคืองานสาธารณสงเคราะห์ แล้วพอดีอาตมาเนี่ยเป็นกรรมการอยู่แผนกสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์ธรรมยุตจังหวัดเลย น้ำท่วมไฟไหม้อยู่ใกล้อยู่ไกลอาตมาเนี่ยต้องเป็นโตตั้งโตตีแทนหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด เริ่มต้นตั้งแต่น้ำท่วมจังหวัดสกลนครปีไหนจำไม่ได้6น่าจะ60หรือยังเนี่ย แล้วก็ไปเขื่อนอัตตปือลาวแตก ไปร้อยเอ็ดไปยโสธรไปอุบล แล้วมื้อนี้ก็ปีนี้ก็ไปหนองคาย แล้วก็มาบ้านเฮานี้ก่อนจะมาบ้านเฮาก็ไปหลายมุกเพราะฉะนั้นถ้าเว้าแล้วเป็นอย่างจะมาเนี่ยก็คือมาตามหน้าที่พร้อมเนี่ย หน้าที่สาธารณสงเคราะห์สงเคราะห์ญาติโยมน้ำท่วมไฟไหม้เกิดอุบัติเหตุเพศภัยเนี่ยพระก็ต้องไป เพราะว่ามีหน้าที่นอกเหนือจากหน้าที่ส่วนตัวอันนี้นะเป็นว่าหน้าที่เพื่อ ผู้อื่นภาษาพระเพิ่นภาษาธรรมว่าปรหิตประโยชน์ อัตตประโยชน์ประโยชน์ส่วนเจ้าของคือศึกษาแล้วเรียนปฏิบัติที่เรียนอย่างจนจบอย่างก็แล้วแต่อันนี้เป็นหน้าที่ส่วนตนเรียกว่าอัตตสมบัติ หรืออัตตประโยชน์ ทีนี้นั่นคือเพื่อผู้อื่นก็คือปรหิตประโยชน์ก็คือนี่แหละจัดการศึกษาปกครองดูแลเผยแพร่สาธารณสงเคราะห์ก็เลยได้มาเมื่อนี้ หลักๆอีหลีก็คือยังมาให้กำลังใจ ยังมาให้กำลังใจอันดับที่สองก็คือมาเบิ้ง ว่าบ้านนั่นจัดนี้หนักเบาส่ำไหนที่น้ำท่วมได้เห็นแต่ข้าวสินะ แล้วมาแล้วก็เห็นนี่โอ้ หนักอีหลีเนาะ มาเห็นแล้วหนักอีหลีถนนหาย โอ้ ก็เลยว่าตอนน้ำมานี่คือที่เป็นตาย่านเนาะ ก็เลยได้มาแล้วก็ได้มาเห็น ก็อนุโมทนาบุญโดยเฉพาะผู้นำ ประสานว่าง่ายปานไหนได้ผู้นำก็ได้ภาพมันว่าติดต่อยากอยู่ กำนันผู้ใหญ่บ้านก็สงสัยมีภารกิจหลาย เพราะนั้น มีบุญจึงได้พ้อกันเนาะคุณตาคุณยายเพราะว่าของนี่เป็นของบริจาคเด้อบ่แม่นของอาตมาผู้เดียว ญาติโยมเมืองเลยเพิ่นบริจาคคนละ100 200 500คนละพันก็ได้ไปซื้อข้าวของเนี่ย งบประมาณมาเมื่อนี้ก็ประมาณ 20,000 ก็ได้ประมาณนี้แหละ ส่วนก้อนใหญ่เอาไปหนองคายแล้ว หนองคายนั้นเป็นแสน เป็นหลายแสนอยู่ เพราะนั้นก็ ถือว่าเป็นการมาเยี่ยมยามถามไทยสารทุกข์สุขดิบเนาะ เพราะนั้นก็ถือโอกาสนี้มามอบข้าวมอบของ อันดับแรกต้องขอบคุณผู้พันคำพ้นคุณตาอุทัยสองคนนี้เพิ่นเอารถส่วนตัวมานี่คุณตาอุทัย <laughs> คุณตาอุทัยประธานอุทัย ยศเต็มๆเพิ่นอย่างมวต.อุทัย
หมวดตรีครับหมวดตรีอุทัยเพิ่นเป็นผู้ควบคุมอสเก่า
เป็นประธานชุมชน ที่ดูแลวัดที่อาตมาเป็นเจ้าวัดนะเพิ่นก็เป็นประธานชุมชนอีกชุมชนหนึ่ง เข้าวัดปฏิบัติธรรมจำศีลโดยเฉพาะผู้พันคำพล เพราะนั้นก็เอาเท่านี้เนาะเว้าเท่านี้ มาเห็นวัดเฮาก็ศาลาหลังใหญ่ ประตูโขงก็งาม วันนี้ก็สิมอบแต่ว่าอาตมาก็สิ ให้มอบซอยอย่างผู้พันคำพลพันเอกคำพลติวเฮือมอบซอย คุณตาอุทัยมอบซอยแล้วก็ตัวแทนของชุมชนมอบซอยอาตมาก็สิมอบสำหรับพอออกเด้อผู้ชายเด้อ มารับกับมืออาตมาแล้วก็ไม่ออกก็รับกับมือผู้พันกับประธานชุมชนหรือผู้นำชุมชน เอาซันเด้อ อาตมาสิมอบชุดนี้ กล่องนี้ ส่วนผู้พันคำพลพันเอกคำพลติวเฮืองก็มอบไข่ ประธานอุทัยมอบน้ำหรือแล้วแต่เพิ่นสิมอบกันเพราะว่าเพิ่น อันนี้เพิ่นอยู่ในกลุ่มของ ทหารผ่านศึก <laughs> ที่ใส่หมวกนี่เพิ่นเป็นทหารผ่านศึกอันนั้นเป็นผู้นำชุมชนเนาะ
ทหารผ่านศึกเหมือนกันครับ
กำนัน ฮะ
ทหารผ่านศึก
บ่ กำนันผู้ใหญ่บ้านก็อยู่นี้อยู่วะ
เป็นทหารผ่านศึกหมดครับ
อยู่นี้
กำนันไปรับของผู้ว่าอยู่บ้านเราครับ
บ่เอาบ่เป็นอย่างแสดงว่ามาแจ้งหลายโมงอยู่ เอาสำนี้เนาะเว้าสำนี้เนาะ พอได้พูดความในใจว่าเป็นอย่างจึงได้มาได้ไป ประสงค์ วัตถุประสงค์อีหลีก็คืออยากมาให้กำลังใจมาถามไทยสารทุกข์สุขดิบ อัน ของเล็กๆน้อยๆนี่ญาติโยม หาซื้อหาอยู่ก็พอได้อยู่หรอกแต่ว่านี่มาให้กำลังใจซื้อ เอาซะเนาะเดี๋ยวให้ผู้นำเพื่อนจัดคิวกันว่าผู้ใดที่เข้ามา
ผู้ใดที่เข้ามาก่อนนี่จัดคิวมาได้มาเลี้ยงมาตามนี้
ให้ เป็นผู้ชายพอออกมารับกับอาตมา หลังจากผู้ชายรับเสร็จแล้วก็ให้
เอาทหารผ่านศึกมาก่อน
ไม่ออกเข้ามา
ขออนุญาตครับอาจารย์ผมจะให้ทหารผ่านศึกก่อน
เอาผู้พัน ฮะ
มันไม่เยอะขออนุญาต
มันไม่เยอะทหารผ่านศึกก่อนแล้วก็ชาวบ้าน
เอาผู้พันว่าเลยเอา เดี๋ยวจะมาจะเอาไม้ตรงนี้จะคืนกันเนี่ย
ครับ เดี๋ยวจะให้ทางฝ่ายทหารผ่านศึก
ไม้นี่จะคืนละ
ซึ่งมีส่วนน้อยก่อน หลังจากนั้นก็พี่น้องเข้ากับเขาแถวมาทางนี้รับน้ำรับไข่แล้วก็รับอันนี้ครับพระอาจารย์
เอา
ตามลำดับ จำได้อยู่เนาะเอาผู้ชายมาก่อนพอผู้ชายนี่รับจากมือพระอาจารย์ได้ แต่ว่าผู้หญิงรับบ่ได้สิเอาโต๊ะเก้าอี้มาว่างให้แล้วก็จับไปเนาะให้เข้าใจตามนั้นแต่ว่ารับจากผมกับรับจาก ผู้หมวดอุทัยนี่รับด้วยมือได้แต่ว่ามาถึง ท่านพระครูพระอาจารย์นี่ก็ เพิ่นสิว่างใส่ เก้าอี้เด้อ ให้เข้าใจตามนั้นเด้อให้เริ่มมาจากนั้นเดี๋ยวเอาทหารผ่านศึกมาก่อนครับ
ใครของถุงยังชีพกับน้ำมันบ่
มาเลย เอานี้
บอกประกาศบอกเพิ่นได้ว่ามีจักอย่างของที่มอบให้
ของในสิมี3อย่างผู้หนึ่งสิได้3อย่าง1น้ำ1แผง2ไข่1แผง3แล้วก็ของอยู่ในถุงยังชีพนี่1ถุง คนหนึ่งต้องได้สำนันเด้อ เอาทหารผ่านศึกว่าเลย เอาไปหันตาอุทัยจะไปอยู่หันจะไปมอบน้ำ เอาเจ้ามามอบไข่มามอบไข่ผมจะซอยพระอาจารย์ทั้งนี้ ไข่แผงหนึ่งเลยยกเลยพอดียกเลย
เดี๋ยวเอาน้ำก่อน ตามรายชื่อครับ อย่าให้คนลานก่อนครับสมดี3 อย่าง
ไม่เป็นไร ทับแตกบ่ แตกบ่ เอาไข่ไปถึง
นายบ่หันอันนี้ออกไป กล่องคนบ่นี่นะ
เอาไปรับกับพระอาจารย์เลยก่อน ถือได้ถือได้ไป ไปอย่าว่าไปเด้อถ้าถ่ายรูปก็เด้อแต่เฮาอยู่หันก่อน
ตกแตก
เอา หิวเอาก็ได้ดอก ไป มันได้หลายทั้งนั้นล่ะ จับไว้เด้อนี่เด้อ
ให้ใบเอาเบียนให้เพิ่น
โอ้เอาพี่เอา ไปเปลี่ยน
ครับอันนี้ไม่ซื้อครับ
อันนี้สิเดี๋ยวเอาไว้ที่หลัง มาแม่มาเอานี่ บางใครสิตกเด้อ นี่เราถือเป็นแสดงว่าเราไปซื้อไข่ให้เมียเราประจำเนาะ แม่นมาอยู่ดีสบายบ่ตู้
อยู่ดีอยู่ครับ
เอา
ไปแล้วครับ
อ๋อ เอา เจ้าคิดฮอดข่อยบ่ล่ะ คิดฮอดนายกบ่
จือเด้อผู้ผ่านเพิ่นเว้านะจือเด้อ
ย้ำ อย่าลืมกัน
ครับ
คันบ่คิดฮอดกันบ่มาเด้นี่ เอาได้บ่
ได้ครับ
สาธุไประวังอันนี้สิตกนั่น ว่าแล้วว่าแล้วใครเจ้า บ่แม่นหยังบ่แม่นหยังเจ้าขาดทุนไปหนึ่งฟอง เจ้าถือจังซี่ไหมถือจังซี่ เออ บ่เป็นหยัง แบบนี้นี่แบบนี้ เหมือนแล้วเนาะเอาทหารวันศึกไอ้อันท่านบุญสูงไปไทยเอาลูก ฮะ ไหน ยังเอาไปก่อน ให้ไทยบ้านมา ไทยบ้านมา ไทยบ้านก่อน มันพออยู่แล้ว ไทยบ้านมา ตามไรเสือ
ถือบ่ไหวให้เพิ่นถือบางอย่างไปวางไว้ก่อนก็ได้
เอาไล่ซื้ออยู่ใส่ล่ะ เอาผู้พันอุทัย ผู้พันอุทัยจัดไล่ซื้อตามลำดับเลย เอาไม่อ้อมไปให้เราเนี่ย <coughs> มานี่มารับน้ำรับไข่ แล้วมารับอาหารกับพระอาจารย์
เอาตั้งก็ได้ตั้งไว้ก็ได้
ไปหิวไปบัดนี้เจ้านะ หิวซอยกันหิวซอยกัน เจ้ายกมาให้ เจ้ายกมาให้เลย เอาออก เดี๋ยวมันจะแตก นั่น ลูกศิษย์วัดเก่ามันต้องจังซั่นไหม
วัดเก่าครับ 6 ปีครับ
มาอีแม่ สาธุก่อน เอาหิวไป ไป ค่ะเอา เจ้าได้ยี่ดอกเจ้าผู้ชายจับเอารถสาธุก่อน สาธุ เอาผมสิถือไข่ไว้ท่าย้ายไปท่าเอาอันนั้น
คุณยาย
เอาไข่เจ้าบัดเจ้าหิวเอาเด้อทางนั้นหิวเนี่ยมันบ่หลุด ท่านเจ้าเฮ็ดท่านมันหลุด ไข่เจ้าได้แล้วบ่ ได้แล้วไป ไป เราได้แล้วเราได้แล้ว ได้อยู่ดอกเอา ใครเจ้าเป็นตะลุดแต่ไอ้ เอาไปแล้วพักย่วงข้างก่อน
ไหวว่าคุณยายอะ
ไหวบ่ยาย เอายายบ่ต้องนั่งยายยกมือก่อนยกมือใส่หัวก่อนสาธุเอาไป เอาไปอันนี้ยกไปให้เราไป เอาของเราออกไปแล้วเป็นบ่ มาเจ้าว่างก่อน สาธุเดี๋ยว เจ้าได้ไข่ได้หยังมาแล้วบ่
ได้แล้วจ้ะ
เอาเหลือแต่ถุงเข่าเนาะ สาธุ โอ้ได้ยังหลายเนี่ยแต่ตู้
ได้ไล่แล้วเนาะตู้ได้ไล่ก็
เอาไปให้ลูกให้หลาน ได้อยู่ได้กินเด้อ เคยเห็นหน้าเจ้าดูอยู่เว้ย บ่ไหวก็ต้องไหวละ พุ่นน่ะกรีดบ่ยางมื้อเนี่ย
โอ้ยบ่ได้ไปคิดหรอก
ไป เอาว่างก่อนก็ได้สาธุ ไป ว่างก่อนก็ได้ว่างก่อนก็ได้บ่เป็นหยัง ไปหิวไปบัด ไปบ่เป็นหยัง อันนี้เฮือนเจ้าอยู่ไสนี่ โอ้ เอาของเจ้าไปใส่หมด เอาออกไปแล้วเหลือแต่ถุงเอา สาธุไป เอาอันนี้ก็ไม่มีผู้หับเล่าหับเล่าไหม
ไปบ่แล้วคุณยาย
เอาว่างก่อนเอาคือว่าซอยเล่าแน่นี่ เอาว่างไว้ก่อนนี้ไม่ไง เดี๋ยวเรายังไม่ได้ว่าง
ผมเอาถุงมาเนี่ย
โอ้เราเอาได้ก็เอา
เอาถุงมาเนี่ย
เดี๋ยว
ครับ
มา เจ้าท่านได้ถุงนี่เนาะ
อันอื่นได้แล้ว
ครับมาเอา
ครับ
เอา ทหารเอาไว้ทหารมันถึง5 คนนี่จะเอาไป5 ชุด เหลือกี่คน
พวกไม่ได้มานี่
เหลือ4ใช่ไหม
ทหารผ่านศึกกี่คนที่ไม่ได้มาครับ
5 5 5จับไปแล้ว4 ชุดใช่ไหม เอาไข่ไปสี่แผง เอาใส่ไป4 แผง ไอ้นี่ก็4 แผง น้ำ4